Everyone, my name is ภัทรสร จึงจำรูญรัตน์ I study in ประถม 5/A at อนุบาลร้อยเอ็ด Unit 1 บทที่ 1 Unit 1 บทที่ 1 At school ที่โรงเรียน At school ที่โรงเรียน Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Sharpener ปลอกดินสอ Eraser ยางลบ Pencil Color สีไม้ Pen ปากกา Scissors กรรไกร Glue กาว Butterfly ผีเสื้อ Strawberry สตรอเบอรี่ Baseball เบสบอล Giraffe ยีราฟ Dolphin โลมา Apple แอปเปิ้ล Volleyball วอลเลย์บอล Banana กล้วย Crocodile จระเข้ Tennis เทนนิส Animal สัตว์ Fruit ผลไม้ Sport กีฬา Can I have a ruler, please? ได้โปรดฉันต้องการไม้บรรทัด Yes, here you are. ได้เลยนี่สำหรับคุณ Thank you ขอบคุณ You're welcome ด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Some children are reading. เด็กๆบางคนกำลังอ่าน They are where? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some children are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some children are in the classroom. มีนักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What subject have they got? พวกเขาเรียนวิชาอะไร How many children are there in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ Some children are going home. นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน What time is it? เวลาเท่าไหร่ Assembly การชุมนุมยูนิฟอร์มเครื่องแบบ Playtime เวลาเล่นเวลาว่าง History ประวัติศาสตร์ Geography ภูมิศาสตร์ IT เทคโนโลยีสารสนเทศ ออฟฟิศสำนักงาน What has Lisa got on Tuesday afternoon? ลิซ่าทำอะไรบ่ายวันพฤหัสบดี She has got math and history. เธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ What has Jack got on Tuesday morning? แจ็คทำอะไรเช้าวันอังคาร He has got geography and music. เขาเรียนภูมิศาสตร์และดนตรี What has Lisa got a quarter past 10? ลิซ่ามีเรียนเวลา 10 นาฬิกา 15 นาทีไหม No, she has ไม่มี It is playtime มันเป็นเวลาว่าง It have got you go a quarter at PM. คุณมีเรียนเวลา 1 นาฬิกาไหม Yes, I have. ใช่ฉันมี No, I haven't. ไม่ฉันไม่มี Has he got geography and Thursday afternoon? เขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหม Yes, he has. ใช่เขามี No, he hasn't. ไม่เขาไม่มี What has you got on Thursday morning? คุณทำอะไรในเช้าวันพุธ Yes, I have got geography and math. ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อโค้ท Put on สวมใส่ Finish จบเสร็จสิ้นเลิก By car โดยรถยนต์ By bus โดยรถบัส By train โดยรถไฟ Always สม่ำเสมอ Sometimes บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school. บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus and by car. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสและโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสและเดินไปโรงเรียน I never go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I never go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never walk to school. ฉันเดินไปโรงเรียน How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school. บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How does your mother go to school market? แม่ของคุณไปตลาดอย่างไร She go by car. เธอไปด้วยรถยนต์ Do the children go by train? เด็กๆไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหม No, they don't. ไม่ใช่ They never go by train. พวกเขาไปโดยรถไฟใช่พวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟ Does Ken go to school by bicycle? เคนไปโดยรถจักรยานใช่ไหม Yes, he does. ใช่แล้ว He never go by bicycle. เขาไปโดยรถจักรยาน How do the teacher go to school? คุณครูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไร They go by bus. พวกเขาไปโดยรถบัส Do you come to school by bus? คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ Yes, I do. ใช่แล้ว Thank you. Thank you. Goodbye.